คนค้นคน
หลังจากที่อาจารย์กำพลลาออกจากความทุกข์แล้วก็อุทิศตนเองเป็นอุปกรณ์สอนธรรมทำหน้าที่ด้วยความทุ่มเทแล้วก็เสียสละนะครับเดินทางไปบรรยายทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ แต่แล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับอาจารย์กำพลก็บังเอิญไปตรวจเลือดนะครับและพบว่าตัวเองนั้นเป็นโรคไวรัสตับอักเสบซีชนิดที่สามนะครับ ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้เป็นโรคตับแข็งและในที่สุดนะครับก็พัฒนาจนกลายมาเป็นมะเร็งตับครับ
พอรู้ว่าตัวเองป่วยเป็นโรคที่ร้ายแรงแบบนี้แล้วเนี่ย มะเร็งขั้นสุดท้ายเนี่ยเป้าหมายทุกอย่างเนี่ยมันไม่มีแล้วนะ ไม่ต้องการอะไร <laughs> แล้วก็ไม่ไม่ไม่อยากได้อะไร ไม่มีความหวังอะไรทั้งสิ้น มีชีวิตแค่วันหนึ่งคืนหนึ่ง ก็พอแล้ว ถ้าอยู่ก็จะทำประโยชน์ถ้าตายเราก็จะพักผ่อน <laughs> คิดอย่างนี้มานานนะเสร็จแล้วจิตใจเนี่ยมันมันไม่มีความกังวลอะไรหรอก มันตัดความกังวลทุกอย่างเลยกังวลว่ากลัวจะไม่ได้สิ้นทุกข์ กลัวจะไม่ได้บรรลุธรรมกลัวจะ ไม่ได้ช่วยเหลือคนอื่นได้เต็มที่ ไม่มีความกังวลสิ่งนี้เลย ถ้าวันหนึ่งคืนหนึ่งอยู่ได้ทำประโยชน์ได้เราก็ทำ นะ คือความอยากทั้งหมดเนี่ยมันมันไม่มี มันพอแล้วมันสมบูรณ์แล้วสำหรับตัวเอง ไม่ต้องบรรลุธรรมก็ได้ <laughs> แค่นี้ก็มีความสุขดีแล้ว อันนี้มันจบในเรื่องเป้าหมายทั้งหมดที่เราตั้งเอาไว้
จริงๆมันเป็นสิ่งที่ค่อยๆเป็นมาโดยลำดับ
ครับ
ค่อยๆเป็นไปอย่างช้าๆ อาการไม่ได้ขึ้นมาทีเดียวชัดเจน แต่ที่แน่ๆคือยังจะเริ่มเหนื่อย
อืม
เหนื่อยมากขึ้น เหนื่อยง่ายขึ้น
อืม
แล้วก็ทานอาหารได้น้อยลง แล้วก็มีเวทนาทางกายมากขึ้น
ครับ
แต่สองอาทิตย์หลังเนี่ยมัน แสดงตัวชัดเจนเลยว่าร่างกายไม่พร้อมที่จะทำงานต่อไป สิ่งที่ไม่เคยเป็นก็เป็น สิ่งที่ไม่เคยเกิดก็เกิด รายละเอียดมันค่อนข้างจะเยอะ แต่ในภาพรวมก็คือว่า เราเห็นชัดว่าร่างกาย เขาหมดสภาพหรือว่าหมดอายุ
ไอ้การป่วยไข้เนี่ย สิ่งสำคัญคือทางด้านจิตใจ ใจต้องดีใจต้องไม่กังวลต้องพยายามที่รักษาใจเอาไว้ มันจะช่วยโรคทางกายเนี่ยมันดีมันหายลงไปได้หรือลดน้อยลงไป อันนี้คือระดับชาวบ้านธรรมดาที่มีพื้นฐานธรรมะเพียงนิดหน่อยแต่สำหรับคนที่มีธรรมะแล้วเข้าใจธรรมะแล้วเนี่ย เขาจะไม่มองอย่างนั้น เขาจะมองอีกระดับหนึ่ง คือต้องดูตามเหตุปัจจัยว่า มันหายก็ หายก็หายไม่หายก็ไม่เป็นไรถือว่ารูปนามขันธ์ห้ามันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา มองในแง่ของความเป็นจริง ความเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา ความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นเรื่องธรรมดาไม่มีใครไม่เจ็บไม่ป่วยหรอกมันมีทุกคนแหละ นะเพียงแต่ว่าเวลามันเกิดการเจ็บป่วยมาแล้วเราจะ เราจะตั้งตั้งรับมันด้วยจิตใจแบบไหน นะถ้าใจดีความเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็จากหนักก็กลายเป็นเบา นะกายป่วยแต่ใจไม่ป่วยได้
อาตมาไปเจออาจารย์กำพลวันก่อนที่จะเสียวันหนึ่ง
ครับ
วันนั้นก็อาจารย์ก็อาการไม่ค่อยดีละ เริ่มทานอาหารไม่ได้แล้ว ทานน้ำได้นิดนิดหน่อยหน่อย ก็ประเมินอยู่ว่าน่าจะเป็น เหลือแค่วันสองวันสุดท้ายแล้ว แต่ตอนนั้นอาจารย์เองก็มีเวทนาทางกายเยอะอยู่
多深，我爱你有几分？你的情也真，我的爱也真，月亮啊。
ประมาณช่วงสามทุ่มเนาะที่ อาจารย์ทำท่าเหมือนอยากจะเอาออกซิเจนออก อืม ก็เลยลองเอาออกซิเจนออกให้อาจารย์ดู เหมือนอาจารย์รำคาญลมที่มันมา ครอบจากออกซิเจนนะฮะ
ครับ
ก็เลย พออาจารย์ เอาออกซิเจนออก ปรากฏว่าอาจารย์นอนหลับสบาย
อืม
จากเวทนาที่เยอะๆนะ กลายเป็น เหมือนไม่มีเวทนาเลยหลับไปสนิท
ครับ
มาว่าการรับรู้ทางกายอาจารย์แทบจะเป็นศูนย์อะ
อืม
ความเจ็บปวด ความ แน่นท้องเนี่ย
ครับ
อาจารย์ไม่แสดงว่าเป็นละ แต่การรับรู้ทางเสียงยังได้ยินอยู่
อืมอืม
ยังมีการลืมตาเมื่อมีคนพูด กระซิบใกล้ๆอย่างนั้นนะ อาจารย์ยังรับรู้แล้วก็มีสติอยู่ตลอดเวลา แต่เพียงแต่ว่า เหมือนกายมัน มันดับเวทนาแล้ว มาว่าคล้ายๆเหมือนเปลวเทียนที่มัน หมดอ่า
ค่อยๆ
ค่อยๆหมดแสงลงอะ การหายใจของอาจารย์ที่มันค่อยๆแผ่วลง หายใจแบบ ห่างขึ้น เบาขึ้น แล้วก็ พอเช้าวันที่ ยี่สิบสาม ก็ แรงมากขึ้น
อืม
แล้วก็ค่อยๆแผ่วเบา แผ่วเบา เหมือนไม่รู้สึกเจ็บปวดอะไรทางกายละ
ตั้งสตินิ่งๆไว้ก่อนตั้งสติให้ได้เพราะการตั้งสติเนี่ยถ้าเป็นการตั้งใจรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเรา ต้องรู้จักยอมรับ นะนะตั้งสติและยอมรับให้ได้ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วกับเราเนี่ยมันคืออะไร นะยอมรับให้ได้ว่าเนี่ยการยอมรับไม่ใช่ยอมแพ้ หรือยอมจำนนกับสิ่งนั้นยอมรับว่าอ๋อมันเกิดขึ้นกับเราแล้ว ถ้าเราไม่ยอมรับเนี่ยเราก็ต่อต้าน ทำไมต้องเป็นเรา ทำไมคนอื่นไม่เป็นมันเสียเวลายอมรับว่าเออเราเป็นแล้วนี่ แล้วเราก็จะแก้ไขอย่างไรนั่นก็ไปอีกเรื่องหนึ่งถ้าเราไม่ยอมรับอะไรเนี่ยเราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราไม่ได้หรอก การจะเปลี่ยนแปลงชีวิต ปฏิวัติตัวเองใหม่นั้นต้องยอมรับซะก่อน แล้วถ้ายอมรับแล้วก็ยอมมันเป็นไปซะบ้าง สุดท้ายแล้วโอ้คนเราเกิดมาถึงไม่เป็นโรคร้ายถึงไม่พิการ เราก็ต้องตายอยู่แล้ว <laughs> มันมีความตายดักหน้ากับทุกๆคน ตายวันหน้าตายวันนี้มันก็ตายเหมือนกัน เราบอกไม่เป็นไร มาถึงคราวตายแล้วก็ยอมตายไม่เป็นไร ยอมมันเป็นไปยอมมันตาย ก็ไม่เห็นจะเป็นไร อย่าไปคิดว่าทำไมเราต้องตายด้วย เราต้องคิดว่าทำไมเราจึงต้องไม่ตายด้วย ในเมื่อความตายเป็นเรื่องธรรมดาอันนี้คือขั้นสุดท้ายแล้ว แต่แค่ขั้นแรกต้องรู้จักยอมรับให้ได้ วันตายก็คือวันที่ อนาคตที่รอจากปัจจุบันเนี่ยถ้าปัจจุบันอยู่อย่างไร อนาคตก็เป็นอย่างนั้น เนี่ยอยู่อย่างไร เราก็ตายอย่างนั้น <laughs> ถ้าอยู่แบบดีมีสุขมีกุศลมีบุญกุศลเนี่ย เวลาตายมันก็มีความสุข ดีที่สุดคือตายด้วยใจไม่ทุกข์
ญาติธรรมมาส่งอาจารย์อาจารย์ ไม่ไหวก็ ทิ้งธาตุขันธ์เลย ไปสบาย ไปดีเลยเนาะ ไปดีแล้วเนาะอาจารย์ สิบโมง มาว่ายากนะที่ คนจะดำรงสติได้จนกระทั่งถึงวาระสุดท้าย แต่อาจารย์เป็นคนที่ดำรงสติได้จนวาระสุดท้ายนะมาว่าการรับรู้ ก็ยังรับรู้เป็นปกติอยู่ แล้วก็ไม่ได้แสดงท่าที ถึงความวิตกกังวล ความกลัว ความห่วงอะไรต่างๆครับ เพราะจิตอาจารย์ท่านฝึกไว้ดีอยู่แล้ว
อาจารย์เนี่ยจะพูดเสมอว่าเรื่องตายไม่ใช่เรื่องน่ากลัว ความตายไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว การกลับมาเกิดต่างหากน่ากลัวกว่า เพราะเราไม่รู้หรอกเราจะไปเจออะไรอีก แต่ว่าถ้าเราตายเนี่ยมันจบตอนหนึ่งละ
ครับ
แต่การกลับมาเกิดเนี่ยมันน่ากลัว อาจารย์ถึงได้ชวนให้พวกเราเนี่ย ทำให้ถึงที่สุดของทุกข์เพื่อได้ไม่ต้องกลับมาเกิดอีก
สุดท้ายแล้วเวลาเผชิญหน้ากับไอ้ความตายที่มาถึงตัวซึ่งเป็นประสบการณ์ครั้งสุดท้ายนะ ครั้งสุดท้ายของทุกชีวิต เนี่ยคือเรื่องความตาย มันเป็นประสบการณ์ครั้งยิ่งใหญ่เลย ในแต่ละคน คิดอย่างนั้นไหม เพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ครั้งยิ่งใหญ่นะ เรื่องความตายเนี่ยกรรมฐานทั้งหมดที่เราทำมาเนี่ยเพื่อจะเผชิญหน้าตรงนี้แหละ เผชิญหน้าความตายว่า เราจะ ตายแบบ ดีหรือตายแบบไม่ดี ก็ไอ้ตรงนี้แหละมันวัดกันได้เลย
อาจาริเย อาจาริเย ปมาเทนะ ปมาเทนะ ทวารตเย รัตรัตนัง สัพพัง อปราทัง ขมัตุโนพันเต อาจาริเยเม